ไคโดวิ่งณ patch ที่มีนิกะยังเล่นได้อยู่ไหมนั่นเองนะครับก็มีหลายๆคนถามกันมานะว่าสำหรับเฮ้ยตัวนี้มันโอเคไหมมันยังอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเรามาคุยให้แล้วกันสำหรับไคโดผมบอกโดยเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันเล่นได้ทุก patch ย้ำตรงนี้ก่อนมันเล่นได้ทุก patch แต่ patch นี้ต่างกับ patch ก่อนยังไงเอาอย่างแรกเลยนะครับอย่าง patch ก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณโดดลงไปและเจอบิ๊กมัม คุณสามารถโดดและเล่นได้เลยอันนี้คือคำตอบนะครับเพราะไคโดสามารถฆ่าบิ๊กมัมได้ถึงแม้ว่าฆ่าไม่ได้ก็ตัดเลือดได้เคลียร์ตรงนี้นะ ประเด็นก็คือว่านะ patch นี้มันมีปัญหาคือเวลาเราโดดลงไปอ่ะถ้าเป็นลูฟี่หรือถ้าโดดลงไปแล้วเป็นเซโต้อย่างเงี้ยครับไอ้ก่อนหน้านี้ถ้าโดดลงไปเป็นเซโต้อย่าโดดเพราะว่าเราฆ่าไม่ได้ถูกป่ะแต่ไอ้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นนิกะก็คือเพิ่มจากเซโต้มาเป็นนิกะแล้วไง2ตัวละ ปัญหามากกว่านั้นคือแม่งเจอแต่นิกะไง <laughs> นี่คือประเด็นละแม่งเจอทุกเกมด้วยนะครับมันเลยไม่สามารถโดดลงหัวมันได้อันนี้ผมตอบให้ชัดตรงนี้ก่อนถ้าธงมีนิกะอย่าโดดแต่ผมบอกว่าไคโดยังไงก็เล่นได้ทุก patch เพราะมันอยู่ที่อีกฝ่ายพลาดยกตัวอย่างเช่นถ้าอีกฝ่ายมันกันอยู่ธงแล้วมันไม่ไปไหนเลยอ่ะหมายความว่าอีกฝ่ายก็จะเล่นไม่ได้เหมือนกันส่วนหน้าที่ที่เราทำได้คือไปอยู่แบบเป็นแถว2แล้วคอย skill 2เพื่อตัดเลือดหาจังหวะในการช่วยเพื่อนแค่นั้น แต่ถ้าอีกฝ่ายลงมาเมื่อไหร่และไม่มีใครกัน โดดเพื่อไปดึงธงโดยทันทีวงเล็บว่าเฉพาะอานิกะ โซโล เซโต้3ตัวบุ๊กด้วย4อย่าโดดลงหัวถ้าเป็นไปได้และมีตัวที่5คืออุตะแต่อุตะส่วนใหญ่จะไม่ได้เล่นกันธงนะครับส่วนใหญ่จะ เล่นตามมึงครับ <laughs> เขาไม่เล่นกันธงนะตามมึงนั่นแหละคือเขาจะฆ่ามึงนั่นแหละ <laughs> เคลียร์นะอันนี้เอาให้ชัดนะโอเคมาหลังจากบอกแล้วเดี๋ยวผมเข้าเล่นให้ดูสักเกมละกันนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างเนาะเอาล่ะเข้าเกมเรียบร้อยนะครับและเกมนี้เจอกับซาซากิ ด้วยนะครับซาซากิทุกคนน่าจะรู้จักกันมั้ง ดูเลยคนที่1เนี่ยนะอันดับ25ตัวจริงนะบูท100กว่าเอาให้ชัดนะเอาล่ะทีนี้เวลาเล่นเนี่ยคุณต้องดูหูตาไวนิดหนึ่งนะครับอย่างไอ้ patch เนี้ยเกมเนี้ยเราควรไปตรงกลางไหมคำตอบก็คือใช่แต่ผมคิดว่าเพื่อนน่าจะช่วยกันได้ดังนั้นผมจะไม่ยุ่งและสิ่งที่ผมจะโดดหาเลยคือแม่ใหญ่เห็นป่ะเมื่อกี้แม่ใหญ่เดินเดินไปด้านซ้ายแล้วหลังจากผมดึงธงโดดหาแม่ใหญ่เลยนะครับเพราะแม่ใหญ่เราเล่นได้นะ ปึ๊บไปเลย ปึ๊บโอเค น่าจะโดนต่ออีกทีเอ้าว้าวว่ะ1 2 1แล้วก็วึบ ครึ่งหลอดครับคิงมาช่วยว่ะ ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักล้มบักล้มโอ้โห โดนไม่คุ้มเลยอ่ะโอ้โหโดนไม่คุ้มเลยเนี่ยแต่ว่าธงว่างแล้วนะ ธงว่างแล้วธงว่างแล้วโดดเลยโดดเลย เห็นปะ แล้วก็ skill นิดนึงเพราะเขาน่าจะมานะครับโดนนิกะเรียบร้อยจ้า นี่คือข้อดีของนิกะนะครับสามารถกันได้ทั้งกลางและผมก็คิดอยู่แล้วว่าเขาน่าจะเล่นแบบนี้ <laughs> ครับ คิดอยู่แล้วนะคิดว่าก็ไม่น่ารอดก็ไม่รอดจริงแหละ คือมันลำบากกว่าแต่ก่อนไหมใช่ถ้าเจอไม่ใหญ่เล่นได้เหมือนเดิมเห็นปะมันไปติดที่นิกะประเด็นมันคือตรงนี้ครับอ่ะ เอาให้ดูใหม่แล้วกัน และแม่งอยู่กัน2คนกูจะเล่นกันไหมเนี่ย ข้างบนนิกะแล้วไหม หาจังหวะบึ๊บหนึ่งทีอย่างน้อยตัดเลือดไปก่อนนะครับ ผมรอโดดไปธงตรงนู้นนะ เห็นป่ะธงซ้ายว่างเห็นไหมธงซ้ายว่างแต่เขาหน้า ไม่ว่างแล้วว่ะ โหแม่งกันธงหมดเลยอ่ะ ถ้าจังหวะนี้ต้องรอบูทเท่านั้นนะครับ จังหวะนี้รอบูทครับทำอะไรไม่ได้ครับ รอบูทและค่อยบูท แม่งกันหมดเลย โอเคไม่ใหญ่อยู่นี่ ปึ๊บอีกที ปึ๊บเอาเท่าที่ได้นะพอหาจังหวะเล่นแม่ใหญ่แทนเอาทำไมดึงธงไม่ได้วะโอเค skill ไว้ก่อน เห็นไหมธงว่างแล้วไปเลยครับตรงกลางเขานัวกันอยู่ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะโอ้โห โดนช็อตโอ้โห โดนเผา โอ้โหดึง โอเค โอ้โหช็อตแม่งช็อตแล้วช็อตอีกช็อตอีกแล้ว โอ้จะช็อตอะไรกันนักกันหนา โอ้ยแม่งเอ้ยธงก็โดน อ่ะเดี๋ยวไปเอาธงหน้าบ้านก่อนเอาธงหน้าบ้านก่อน โหมันเกมนี้แม่งเล่นลำบากจัดเลยบอกเลยแม่ใหญ่ก็กว่าจะฆ่าได้ก็ลำบากอะเนาะอ่ะเดี๋ยวรอ วึบ ว้าวว่ะ ไม่ได้แล้วอะบูทไม่มีแล้วด้วย ไม่มีคนกันธงด้วยประเด็นอะนิกะเขาไม่กันธงอะแต่ก็เข้าใจนะพยายามที่จะไปเอาธงกัน จบเลยเนี่ยจบเลยเนี่ยเห็นปะทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะหวังว่าภาพน่าจะชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงนะแพทปัจจุบันเนาะแม่งช็อตช็อตแม่งก็ช็อต <laughs> ใบใหญ่ช็อตฟรีก็ช็อตกูจะบ้าตาย อ่ะโอเคก็ให้ดูเป็นประมาณนี้นะครับเอาให้ชัดนะว่าที่เหลือเนี่ยคุณต้องหาจังหวะในการเล่นเอาแต่บอกเลยว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นลำบากเพราะเจอคนเป็นงานหมดเลยครับ เนี่ย เป็นงานหมดเลยนะครับพอเราดึงธงอ่ะซาสกิช็อตพอเราช็อตอยู่ไม่ใหญ่แม่งก็ช็อตใช่ไหมหรือไม่ก็บอมบอมช็อตอะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะที่ ช่วยให้เพื่อนสามารถ skill ใส่เราได้ นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เอาให้เคลียร์เนาะผมก็เลยอยากบอกว่าเล่นได้ไหมอ่ะเล่นได้ แต่เป็นแบบเมื่อกี้แหละ ถามว่าลำบากเหมือนตัว legend ต่างๆอื่นๆไหมลำบากแต่มันก็ยังมีข้อดีที่มัน warp ลงธงปัญหาก็คือว่าอย่างเกมเมื่อกี้แม่งโล่3แม่ใหญ่นิกะหมายความว่าตัวอะไรแม่งก็ยากคุณเล่นคิดรอแม่งก็ยากบอกเลยแต่คิดรออาจจะดีกว่าในส่วนของเพราะมันไม่ติดสถานะแล้วก็ถึกกว่าแค่นั้นเองถ้าเอากันจริงๆอะนะถามผมโดยมุมที่ผมเล่น คิดรอมาแล้วหรือสายวิ่งทุกตัวนะผมมองว่าคิดรอดีกว่าไคโดนะแปัจจุบันนะแต่ไคโดไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยวงเล็บว่าถ้าเกมเมื่อกี้สมมติว่ามีโล่แค่คนเดียว เกมเมื่อกี้ถ้ามีคนเดียวผมบอกเลยว่าได้แต่เมื่อกี้แม่งเสือกมีแม่ใหญ่ไรนิกะไงแม่งล่อสามมาเลยลำบาก ครับอ่ะถือว่าเวลาเล่นเอาเกมลำบากที่สุดให้ดูละกันนะครับว่าเป็นประมาณนี้แต่ย้ำอีกทีว่าถ้าบางเกมเจอโล่ตัวเดียว มันไม่ได้ลำบากแบบเมื่อกี้เพราะเรามีจังหวะฆ่ายกเว้นว่าโล่หนึ่งนิกะจริงแต่อีตัวที่เหลือเป็นโซโลอ่ะอันนี้ก็ลำบากแต่ว่าโซโลเรายังมีจังหวะฆ่าได้ นั่นเองนะก็สรุปเป็นดังนี้แล้วกันถ้าหากใครอยากเล่นวิ่งนะ patch ปัจจุบันคำแนะนำคืออยากให้เล่นเป็นคิดรอ เพราะยังไงก็น่าจะโนหนึ่งและสำหรับคิดรอหรือคิงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นอย่างคิงเนี่ยเกมเมื่อกี้ก็ดึงธงไม่ได้เหมือนกันนะเอาให้ชัดนะไคโดดึงไม่ได้คิงก็ดึงไม่ได้เหมือนกันนะแบบเมื่อกี้มันยื้อได้ตัวเดียวคือคิดรอเพราะว่าคิดรอมันอาจจะมีจังหวะในการฆ่านิกะด้วยนะครับแล้วฆ่าไม่ใหญ่ได้ด้วยอะไรเงี้ยมันจังหวะมันดีกว่า นั่นเองเนาะสรุปสุดท้ายก็คิดรอเถอะถ้ามีนะ